สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายวิธีการเขียนเอกสาร Invoice และ Packing List ในการซื้อขายสินค้าค่ะ เอกสาร Invoice และ Packing List คืออะไร การนำเข้าและส่งออกสินค้าในปัจจุบันจำเป็นจะต้องมีเอกสารต่างๆสำหรับการดำเนินการในหลาย ๆ ภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นกรมศุลกากร ท่าเรือ และอีกมากมายค่ะ เรามาดูกันว่าเอกสารใดบ้างที่คนทำธุรกิจจำเป็นต้องรู้ Invoice คืออะไร เป็นเอกสารใบแจ้งหนี้ที่มาพร้อมกับสินค้า เป็นรายการแยกประเภทสินค้าที่ขายหรือให้บริการ พร้อมกับจำนวนเงินที่ต้องชำระค่ะ Invoice เป็นเอกสารสำคัญที่ผู้ส่งออกต้องออกให้ผู้นำเข้า เพื่อใช้สำหรับคำนวณภาษีในประเทศนำเข้าสินค้า หรือเป็นเอกสารที่แสดงรายละเอียดของสินค้า และต้องใช้เอกสารนี้เพื่อออกของกับกรมศุลกากรค่ะ ลำดับต่อไปคือ Packing List Packing List คือใบรายการบรรจุหีบห่อ เป็นเอกสารที่ระบุว่าสินค้ามีการบรรจุมาอย่างไร พร้อมทั้งบอกปริมาณ ขนาด และน้ำหนักสินค้าในแต่ละกล่องค่ะ คำแนะนำในการทำเอกสาร เอกสารเหล่านี้เป็นเอกสารทั่วไปที่ต้องรู้ เรียกว่าเป็นพื้นฐานก็ได้ค่ะ ซึ่งพื้นฐานพวกนี้จำเป็นอย่างมาก เพราะจะใช้กันตลอด ดังนั้นจึงต้องตรวจสอบเอกสารให้ถูกต้องค่ะ ในการระบุราคาสินค้า ควรระบุสินค้าตามราคาจริง และไม่ควรเขียนราคาที่ต่ำกว่า เพื่อหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษี การจ่ายภาษีนำเข้า ด่านศุลกากรจะแจ้งอัตราภาษีที่จะต้องชำระหลังจากการตรวจสอบสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยทาง freight forwarder อาจจะแจ้งหรือไม่แจ้งค่าภาษีให้ทราบก่อนล่วงหน้าค่ะ หรือในกรณีที่น้ำหนักในเอกสารกับน้ำหนักสินค้าจริงไม่ตรงกัน จะทำให้สินค้าถูกยกเลิกการส่งออกหรือถูกเลื่อนออกไปค่ะ และจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ดังนั้นควรจะให้ความสำคัญกับรายละเอียดทุกจุด ตัวอย่างในการทำเอกสาร Invoice และ Packing List ในการทำ Invoice และ Packing List จะไม่มีรูปแบบที่ตายตัว ขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัทว่าต้องการให้ออกมาในลักษณะใด หรือสามารถดาวน์โหลดรูปแบบของบริษัทเราได้ตามลิงก์ข้างล่างค่ะ ต่อไปคือวิธีการเขียนเอกสาร Invoice ค่ะ เอกสาร Invoice จะประกอบไปด้วยข้อมูลต่างๆ ดังนี้ ชื่อผู้ส่งออก ชื่อผู้นำเข้า รายละเอียดของสินค้า ชื่อสินค้า ปริมาณ ราคา ชื่อเรือหรือเที่ยวบิน ข้อมูลเหล่านี้จะถูกเขียนเป็นภาษาอังกฤษ ดังนั้นควรเขียนให้อ่านแล้วเข้าใจง่าย และต้องตรวจสอบรายละเอียดให้ถูกต้องอยู่เสมอ ข้อมูลพื้นฐานในเอกสาร สิ่งที่สำคัญในเอกสาร คือข้อมูลของผู้ส่งออกและลูกค้า ระบุชื่อผู้ส่งออก ชื่อบริษัท ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ และเบอร์แฟกซ์ และจะต้องระบุชื่อผู้นำเข้าหรือชื่อลูกค้า ชื่อบริษัท ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ และเบอร์แฟกซ์ค่ะ สำหรับการระบุเลขที่ Invoice สามารถจัดอยู่ในรูปแบบใดก็ได้ หรือสามารถระบุเป็นลำดับตัวเลข วันที่ ประเทศของผู้ส่งออก หรือชื่อย่อของบริษัทค่ะ จากประสบการณ์ของบริษัทเราจะใช้วันที่ระบุเป็นเลขที่ Invoice ค่ะ สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับเรือและเลขที่เที่ยวบิน จะระบุชื่อของท่าเรือ สนามบิน ชื่อประเทศปลายทาง เลขที่เที่ยวบินหรือชื่อเรือ และวันที่ออกเดินทาง การระบุเงื่อนไขการขนส่งสินค้า ระบุเทอมในการขนส่งสินค้า เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆในการขนส่งสินค้าค่ะ เช่น เงื่อนไข CFI โตเกียว และ FOB ชางไห่ค่ะ และสำหรับการเขียนเครื่องหมายและเลขหมายหีบห่อ สามารถระบุเป็นชื่อบริษัท ปลายทาง ข้อความ สัญลักษณ์ หรือตัวเลข ซึ่งเราสามารถระบุเป็นรูปแบบใดก็ได้ค่ะ ส่วนที่สำคัญที่สุดคือรายละเอียดของสินค้า จะต้องระบุสถานที่นำเข้า สถานที่ส่งออก ชื่อสินค้า ปริมาณ ราคาของสินค้าแต่ละรายการ และราคารวมทั้งหมดของสินค้า หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ศุลกากรจะทำหน้าที่ระบุพิกัดจากชื่อสินค้า ดังนั้นควรระบุรายละเอียดทุกอย่างให้ชัดเจนค่ะ วิธีการเขียน Packing List ในการเขียน Packing List จะไม่แตกต่างจากการเขียน Invoice มากนัก จึงสามารถใช้รูปแบบเดียวกันได้ค่ะ แต่จะแตกต่างกันที่รายละเอียดของสินค้า Packing List จะระบุขนาดและน้ำหนักของสินค้า ทั้งก่อนและหลังบรรจุหีบห่อ ซึ่งจะไม่รวมราคาสินค้าแต่ละชนิด และราคาของสินค้าทั้งหมดค่ะ หากจำนวนหีบห่อและจำนวนของสินค้าทั้งหมด รวมอยู่ใน Packing List ก็จะทำให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสินค้าได้อย่างราบรื่นขึ้นค่ะ การรวมเอกสาร Invoice และ Packing List เราสามารถรวมเอกสาร Invoice และ Packing List ด้วยกันได้ เพียงแค่ระบุปริมาณและน้ำหนักของสินค้าลงในเอกสาร Invoice แต่หากมีเอกสาร Packing List ก็เป็นเอกสารที่จำเป็นในการจัดการสินค้าค่ะ ดังนั้นต้องเก็บเอกสารนี้ไว้ให้ดี เพราะถ้าหากเอกสารหายจะระบุสินค้าได้ยาก อาจเกิดความยุ่งยากและเสียเวลาได้ค่ะ การนำเข้าและส่งออกสินค้าในปัจจุบันจำเป็นจะต้องมีเอกสารต่างๆสำหรับการดำเนินการ การทำเอกสาร Invoice และ Packing List เป็นสิ่งที่จำเป็นและจะต้องตรวจสอบความถูกต้องของรายละเอียด และเป็นเอกสารที่คนทำธุรกิจต้องเรียนรู้ เพราะพื้นฐานนี้จำเป็นอย่างมาก และเอกสารเหล่านี้จะใช้กันอยู่เสมอ หากเราเข้าใจแล้วก็จะดำเนินธุรกิจและทำงานได้อย่างง่ายขึ้นค่ะ ในช่อง YouTube นี้ เราจะอธิบายเกี่ยวกับเงื่อนไขการขนส่งสินค้า และรายละเอียดเกี่ยวกับงานด้านโลจิสติกส์ หากคุณสนใจงานด้านโลจิสติกส์หรือทำงานอยู่ในแวดวงนี้ เรามั่นใจว่าช่อง YouTube ของเราจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชม เข้าใจง่าย และสามารถนำไปปรับใช้กับสายงานนี้ได้แน่นอนค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบรายการของเรา ช่วยเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ กดหัวใจ หรือคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ